ของโปรดเขาละ แย่งกันกินใหญ่เลย อะไรคุณเธอ มายืนกัด กัดแขนเสื้อฉันอยู่ได้หือ นั่ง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 หือหือหือ ดูว่ากินปากเพิ่มมาแล้วเนี่ย ดูกินมะม่วงปากเพิ่มมาแล้วเนี่ย เดินตามไหม นอน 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 เป็นไง <laughs> หล่น วันนี้ พวกเราก็จะมาทำเตาใหม่ใช้กันค่ะ เตาหลุมแบบเดิมมันเล็กมาก ไม่ทันใช้ได้ทีละลูกครึ่งลูก ก็เลยจะทำเตาแบบใหม่ใช้กัน ไม่ทันฝนจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็ใจเย็นไม่ได้ละค่ะ ต้องใจร้อนนิดนึง เพราะว่าเตาแบบเล็ก มันได้ถ่านจำนวนน้อย ต้องมาทำเตาแบบใหม่ เตาแบบเล็กที่เคยใช้ได้แต่ได้แต่ไม้เล็กๆเท่านั้น ไม้ใหญ่ๆไม่สามารถที่จะ สุ่มได้ จึงต้องมาทำเตาแบบใหม่ จำนวนและปริมาณก็จะมากกว่าเดิม และเร็วกว่าด้วย การเผาถ่านใช้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สะดวกและก็ประหยัดนะคะ เพราะว่าเราซื้อใช้ตอนนี้อยู่ที่ลูกละร้อยห้าสิบ ถ้าเราทำเป็นก็ดีมากเลยนะคะ สามารถเป็นอาชีพเสริมได้อีกอย่างหนึ่ง การอยู่แถวชนบทนอกจากจะทำไร่แล้ว นอกจากเลี้ยงสัตว์แล้ว ก็ต้องหารายได้หลายๆอย่างมาเสริมกันนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจยุคนี้ทุกวันนี้ข้าวของทุกอย่างแพงจริงๆ
ไฟไม่ค่อยดี
ไหนจะโรคโควิดข้าวของที่แพงขึ้น
ปืนไร้มอดเนี่ย
เวลาไฟไฟไม่ตัด มอ
นี่ก็จะเป็นถ่านที่ผ่านมาแล้วสองเตานะคะ ทำใช้เองแล้วก็ใส่กระสอบแบบนี้เลยลูกใหญ่ๆ ไม้ฟืนแล้วก็ทยอยหามาเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีเยอะแยะทั่วไป เมื่อวานไปดูป้ามา ป้าเป็นผู้หญิงแต่ว่าสุ่มถ่านเก่งมาก สุ่มถ่านเก็บไว้เป็นโกดังโกดังเลยนะคะ ไว้เป็นร้อยลูกเลย เก่งมากๆเลย เขาบอกว่าสุ่มเก็บไว้เยอะๆ ไว้ขายทีเดียว อือหือ ลูกละร้อยห้าสิบคิดดูได้เท่าไหร่ ไปหาได้มาเพิ่มแล้วอีกหนึ่งเที่ยว ส่วนมากจะเป็นไม้กระถิน ฟืนดีนะเนี่ย เป็นถ่านที่ดีเลยแหละ เหมือนแย่งกันหานะฟืนเนี่ย เพราะว่ามีคนทำถ่านเยอะเลยนะตอนนี้ ทำถ่านขายกัน ลูกละร้อยห้าสิบก็ถือว่าราคาดีมากเลย ถ่านแต่ละลูกก็ไม่ใหญ่มาก แย่งกันเลยอะฟืนอะ แย่งกันหา <laughs> น้อยลงทุกทีแล้วฟืน อันนี้ก็เพิ่งจะ เพิ่งจะเริ่มหาเองทำไว้ใช้ แล้วก็หากันไปเยอะแยะแล้ว แล้วได้ไปแล้วหนึ่งลูกกว่า เหล่านี้ส่วนมากก็จะเป็นไม้สะเดา ไม้สะเดาทั้งนั้นเหล่านี้ นี่ได้มาเยอะเลยฟืน เราใส่อีก
ก็จะลอย
คุยเสร็จแล้ว หัวชานที่เหลือไหมไม่หมดก็จะเหลือประมาณนี้ ก็จะได้ทั้งหมดห้าลูก เดี๋ยวก็จะทำการเย็บปาก ถ่านห้าลูกนี่เอาไปให้แม่แฟนใช้นะ นี่ <laughs> เอาไปให้แม่ใช่ป่ะ เออ เอาไปให้แม่ เอาไม้เข้ามายัด คลิกสั้นๆเข้าเอายัด เตา เตา เตาเล็กๆ ได้ทีละครึ่งลูก ก็เลยเอาผืนเข้ามายัดใส่เตาเรา จะได้ไม่ต้องไปลำบาก เผาเอง ได้ทีละนิดทีละหน่อย ลูกใหญ่แล้วก็หนักดีซะด้วย ดูก็ไม้สะเดาทั้งหมด ไม้สะเดาแค่ไม่กี่ท่อนเองเหรอ นั่นไม้กระถินทั้งนั้นเลย ไม้กระถินแก่ๆ ต้นใหญ่ๆ โอ้โห ลูกเบลอเลย ทีนี้ก็ใช้ไปเถอะคราวนี้ เมื่อวันก่อนฝนตก ตกหนักมากเลย เนี่ยต้องใช้ ต้องใช้เตาแบบนี้ถึงจะทันฝน เตาเล็กๆไม่ทัน วิธีการเย็บเย็บแบบนี้
แม่ค่ายหมดเลย โอ้กินนมไปเลย
อยู่ว่างๆทำค่ายก็ดิยังไง
อืม อืม
เคยมันเคยค่ายได้ทุกวัน
เดี๋ยวดูดูนับกล้วยอีอีพา เนี่ยค่ายวิสิบห้าบาทค่ายไหมแล้วกูจะทอด
พูดไม่เพอ
ไปเลย
โอ้ได้เลย มัดง่ายๆไปใช้เองมันต้องมัด ไม่ต้องไม่ต้องทำดีมาก <laughs> เย็บแค่นี้พอ เมื่อวานไปเลี้ยงแพะมา ก็เจอฟืนอีกกองหนึ่งก็เลยต้องรีบไปเอา เดี๋ยวใครจะเอาไปสักก้อน เพราะว่าตอนนี้มีคนทำถ่านใช้เองแล้วก็ทำไว้ขาย ไล่เจ้าเลยทีเดียว เมื่อก่อนนะ ตอนที่ยังไม่ทำถ่านเจอฟืนไล่กองเลย ก็บอกคนนู้นคนนี้ให้มาเอา เราก็โง่อยู่ตั้งนาน ทำเตาเล็กๆใช้อยู่ได้ ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่มีเตาใหญ่นะ พ่อก็ทำอยู่เตาใหญ่ๆได้ทีสิบเอ็ดลูก มาทำเองสะใจกว่า